สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอ วิสาหกิจชุมชนหอยชักตีน จังหวัดกระบี่นะครับนำเสนอโดย sittichai kidram นะครับ หอยชักตีน เกาะจำ ตำบลเกาะศรีบาหยา อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ หอยชักตีน เป็นหอยฝาเดียว พบได้ทั่วไปในจังหวัดกระบี่ เป็นที่รู้จักในฐานะวัตถุดิบของสำคัญของอาหารทะเลท้องถิ่นมีลักษณะพิเศษคือมีตีน ซึ่งเป็นติ่งเนื้อแข็งใช้สำหรับเดิน การจับหอยมักจะทำช่วงน้ำลดโดยเฉพาะในบริเวณที่มีหาดทรายที่เป็นโคลน นอกจากจะเป็นเมนูยอดนิยมแล้ว เปลือกหอยที่สวยงาม ยังสามารถนำไปเป็นสิ่งประดิษฐ์เป็นของที่ระลึกได้อีกด้วย สวอตนะครับ จุดแข็งคุณค่าทางโภชนาการสูง โปรตีนสูงไขมันต่ำ อุดมไปด้วยแร่ธาตุ เช่น แคลเซียม ฟอสฟอรัส และไอโอดีน เหมาะกับผู้รักสุขภาพ มีรสหวาน มีรสชาติเฉพาะตัว จุดอ่อน หนึ่ง หาวัตถุดิบยาก และมีฤดูกาล สอง เน่าเสียง่าย ต้องการระบบเก็บรักษาที่ดี สาม รู้จักเฉพาะกลุ่ม ตลาดยังแคบ สี่ กระบวนการเตรียมวัตถุดิบยุ่งยาก ห้า ราคาสูงกว่าหอยทั่วไป โอกาส หนึ่ง กระแสความนิยมอาหารทะเลสดพรีเมียม สอง การเติบโตของตลาดออนไลน์ สาม นักท่องเที่ยวมองหาของกินท้องถิ่น สี่ ต่อยอดสู่ผลิตภัณฑ์แปรรูป ห้า ยังไม่มีคู่แข่งรายใหญ่ครอบตลาด ภัยคุกคาม หนึ่ง กฎหมายและข้อกำหนดบางพื้นที่ ห้ามจับสัตว์น้ำช่วงเวลาวางไข่ สอง สภาพอากาศแปรปรวนทำให้หอยขึ้นชายฝั่งน้อยมากและจับยาก ผลของ สวอต นำมาสู่การปรับปรุงด้วยแนวทาง แปด พี ผลิตภัณฑ์ พัฒนาสินค้าให้หลากหลายขึ้น เช่น หอยจ้อ หอยแช่แข็งแพ็คถุงสำหรับร้านอาหาร หอยยอ และอื่น ๆ เพื่อเข้าถึงลูกค้าที่ต้องการบริโภคที่แตกต่างกัน ราคา จากจุดแข็ง ราคาเข้าถึงง่าย กำหนดราคาที่เหมาะสมกับราคาสินค้าและกำลังซื้อของคนในท้องถิ่น สอง โอกาสด้านการขยายตลาด วางกลยุทธ์ตลาดราคาที่แตกต่างสำหรับแต่ละช่องทาง เช่น ราคาปกติสำหรับร้านค้าในชุมชน และราคาส่งสำหรับร้านค้าจัดจำหน่าย การจัดจำหน่าย หนึ่ง พัฒนาการจัดส่ง หาพันธมิตรด้านการขนส่งที่เชี่ยวชาญด้านอาหาร เพื่อสินค้าถึงมือลูกค้าได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย สอง ขยายโอกาสช่องทางการขาย วางขายตามร้านค้าของสดหรือส่งให้พ่อค้าแม่ค้าตามตลาด ร้านอาหาร เพื่อเพิ่มการเข้าถึงของลูกค้า โปรโมชั่น การส่งเสริมการขาย พัฒนาเนื้อหาการตลาด สร้างเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับความเป็นมาของผลิตภัณฑ์ในชุมชน เพื่อสร้างคุณค่าและความน่าเชื่อถือให้กับสินค้า ใช้โซเชียลมีเดียให้เต็มศักยภาพ นอกจากโพสต์ขายสินค้าควรสร้างแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆ รวมถึงกิจกรรมแจกของต่างๆ บุคลากร จัดอบรมทีมงานให้ความรู้เรื่องการสร้างสินค้าการตลาด และการบริการลูกค้าเพื่อให้บุคลากรทุกคนสามารถเป็นตัวแทนที่ดีของสินค้าได้ เพื่อความเชื่อมั่น เน้นย้ำเรื่องความสะอาดปลอดภัยในการผลิต เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจในสินค้า บรรจุภัณฑ์ ออกแบบบรรจุภัณฑ์ใหม่ให้ดูทันสมัย และสะอาดตามากขึ้น โดยอาจเพิ่มคุณประโยชน์ของหอยชักตีนเพื่อสร้างความน่าสนใจ ประชาสัมพันธ์ ประชาสัมพันธ์เรื่องความเป็นมาของสินค้า มีการสื่อสารผ่านสื่อออนไลน์ เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก และงานอีเวนต์ต่างๆ Power อำนาจทางธุรกิจพันธมิตร จากโอกาสด้านการสนับสนุนจากภาครัฐ ร่วมมือกับหน่วยงานท้องถิ่นหรือองค์กรที่ส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน เพื่อขอรับการสนับสนุนด้านการตลาดและพัฒนาสินค้า จากโอกาสด้านการท่องเที่ยว ข้อตกลงกับร้านค้าในท้องถิ่น โรงแรมแหล่งท่องเที่ยว เมนูหอยชักตีนไปเป็นอาหารหรือของฝากในร้าน นี่เป็นตัวอย่างแพคเกจจิ้งนะครับ อันแรกเป็นหอยชักตีนแบบแกะนะครับ สองร้อยกรัม หนึ่งร้อยแปดสิบบาท อันที่สองเป็นหอยยอนะครับ คล้ายๆกับหมูยอ อันนี้ สองร้อยกรัม แปดสิบบาทนะครับ ที่สามเป็นแพ็คหอยชักตีนนะครับ แบบที่ยังไม่แกะนะครับ ห้าร้อยกรัม หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ